ท่ามกลางการแข่งขันของรถไฟฟ้าจีนในเมืองไทย ถือว่าเป็นความท้าทายสำหรับน้องใหม่ที่จะเข้ามาบุกในตลาดแห่งนี้ ยิ่งการหันค่าตัวโหดในช่วงสัปดาห์ก่อน จึงเป็นที่น่าจับตาว่ารุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวล่าสุดจะตั้งราคาออกมาอย่างไร ทางด้านวูหลิง ล่าสุดได้มีการแนะนำ Binguo EV รถพลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดในไทย วันที่ 8 กรกฎาคมอย่างเป็นทางการ พร้อมราคาสุดเร้าใจ เริ่มต้นเพียง 4 แสนต้นๆเท่านั้น ส่วนตัวท็อปไม่ถึง 5 แสนนะครับ โดยความน่าสนใจจะมีดังนี้ วูหลิงไทยแลนด์ หลังจากการเปิดตลาดในไทยกับรถไฟฟ้าขนาดเล็กในโมเดล Air EV ล่าสุดแนะนำเจ้า Binguo EV ถ้าดูจากมิติตัวรถ ถือว่าใกล้เคียงกับ Neta V นะครับ แต่ทรงรถจะมีความโค้งมนมากกว่า ดีไซน์แนวน่ารักทันสมัย มาพร้อมล้อกระทะเหล็กและฝาครอบ ขนาดล้อ 15 นิ้ว ไซส์ยาง 185/60 พร้อมดิสเบรก 4 ล้อ สำหรับการขับเคลื่อนของเจ้าบิงโกใหม่นี้ จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 50 กิโลวัตต์ หรือ 68 แรงม้า แรงบิด 150 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 2 ล้อหน้า ให้ความเร็วสูงสุด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนแบตเตอรี่จะเป็นลิเธียมฟอสเฟต ความจุ 31.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน CLTC อยู่ที่ 333 กิโลเมตร โดย Wuling Binguo EV จะแบ่งเป็นรุ่น AC และ DC ซึ่งตัวเริ่มต้นชาร์จไฟ AC 6.6 กิโลวัตต์ จาก 20-100% ใช้เวลาประมาณ 4.5 ชั่วโมง ส่วนตัวท็อปชาร์จไฟ DC 50 กิโลวัตต์ จาก 30-80% ใช้เวลาเพียง 35 นาทีเท่านั้น ออปชั่นภายในจะได้เบาะนั่งหุ้มหนัง มาพร้อมหน้าจอคู่แบบ LCD ขนาด 10.25 นิ้ว มีเกียร์ไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮ พวงมาลัยผ่อนแรงไฟฟ้า มีปุ่มมัลติฟังก์ชัน Cruise Control โหมดการขับขี่ 4 รูปแบบ ได้แก่ Eco Plus Eco Normal และ Sport เบาะคนขับปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง กุญแจรีโมท Smart Keyless และ Center Lock นอกจากนี้ยังจัดเต็มกับความปลอดภัยขั้นพื้นฐาน ทั้งกล้องมองหลัง เซ็นเซอร์กะระยะ เบรก ABS EBD ช่วยขึ้นทางลาดชัน คุมการทรงตัว ป้องกันการลื่นไถล จุดยึดเบาะเด็กด้านหลัง ตรวจสอบแรงดันลมยาง และถุงลมนิรภัยคู่หน้า 2 จุดเป็นต้น ในด้านราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ตัวเริ่มต้น AC อยู่ที่ 459,000 บาท และตัวท็อป DC ค่าตัว 489,000 บาท แต่ท่ามกลางสงครามราคาในไทยที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ บวกกับเป็นการแนะนำรถโมเดลใหม่ วูหลิงจึงลดราคาพิเศษช่วงเปิดตัวเป็นจำนวน 40,000 บาททุกรุ่น ทำให้ในตัวเริ่มต้นราคาเพียง 419,000 บาท และตัวท็อป 449,000 บาทเท่านั้น แน่นอนว่าคู่แข่งที่มีช่วงราคาใกล้เคียงกัน จะเป็นทางด้าน Neta V2 รวมไปถึง Changan Lumin อีกด้วย สำหรับเจ้าบิงโกทั้งสองรุ่น มาพร้อมการรับประกันแบตเตอรี่นาน 8 ปี หรือ 120,000 กิโลเมตร ส่วนการรับประกันตัวรถอยู่ที่ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเมื่อจัดเช่ากับกรุงศรีออโต้ อีกหนึ่งไฮไลท์คือการอัปเกรดสเปคกับรุ่น The Icon โดยจ่ายเงินเพิ่มเพียง 30,000 บาท รับออปชั่นมูลค่ากว่า 100,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นจอสัมผัส 10.25 นิ้ว ที่สามารถรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย กล้องบันทึกวิดีโอ Full HD Wallbox Home Charging 7 กิโลวัตต์พร้อมการติดตั้ง และขยายการรับประกันตลอดอายุการใช้งาน ทั้งในส่วนแบตเตอรี่ มอเตอร์ และชุดควบคุมมอเตอร์นั่นเอง ถือว่าเป็น EV อีกรุ่นที่น่าสนใจนะครับ ทุกคนคิดอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ